สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nichapat PHOPIJIT ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอแอปแอปหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Prezi นะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปในแอป แล้วเราก็ทำการล็อกอินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กรอกรหัสอีเมลนะคะ ที่เราได้บันทึกไว้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาเชื่อมต่อนะคะ ว่าเราอยากจะเชื่อมต่อกับอันไหนค่ะ แต่ว่าหนูอะเลือกเป็น Google ค่ะ อ่าพอเราเข้าแอปเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นว่าอันนี้คือการที่เรายังไม่ได้สร้างแอปนะคะ ส่วนนี้ก็คือว่าก็คือยังไม่ได้สร้างเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดไปที่ตัวบุคคลค่ะ แล้วกดมาที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะคะว่า ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เราดูว่าเราจะทำอันไหนนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็น student ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็มีหลายอย่างให้เราเลือกเลยนะคะ เราก็กดไปที่ skip ค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็ไม่มีอะไรยากค่ะ เพราะว่าเราก็สามารถแบบเลือกนะคะ ว่าเราจะใช้เป็นวิดีโอหรือว่าอินโฟกราฟิกค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าเออเกี่ยวกับสมุดหนังสือนะคะ เราก็สามารถมาออกแบบแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ